รับเพชรแบบสายฟรีนะครับคนดูรับไปเลยครับ นี่ครับโอ้โหได้ตั๋วมาอีก10ใบโอ้โห อย่างคุ้มนะครับได้มาแบบฟรีๆเลยครับคนดู
Lucky Store เว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรโคตรคุ้มที่ www.luckystore.in.th
จะเจอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับข่อยบาเวสจากช่องสายแจกหาแสนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วท่านผู้ชมนะ วันนี้นะครับก็ ฟรีไฟได้อัปเดต เรียกว่ารวมกิจกรรมของวันพันแมนก็ได้ครับวันพันแมนนะครับ หรือว่า ยังไงอ่ะก็นำแบบของแรมาขายอีกรอบหนึ่งนะครับคนดูนะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับ ไม่ซื้อตอนนี้นะครับก็คือจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นของแรทั้งหมดนะครับนะท่านผู้ชมนะฮะ ในตู้ Lucky Royale นะครับก็จะมีอยู่2อย่างใช่ไหมที่ยังอยู่นะครับนะ นั่นก็คือ skin ปืนนี้นะครับ skin ปืนของ G-Not นะครับ อีก6วันก็จะนำออกไปแล้วนะครับสำหรับ skin ปืนของ พี่ G-Not ของเรานั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับ ก็จะมีทางด้านชุดนะครับเป็นชุดนอนนะครับ ชุดนอนนี่ก็เป็นของแรนะครับคนดูนะ ชุดนอนนี่ของแรนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋า นี่นะครับ เป็นกระเป๋าฉัดประหลาดนะครับก็จะเป็นของแรเหมือนกันนะครับคนดูนะ กระเป๋านี้ที่ผมมีนะครับท่านผู้ชมนะโอเคจะมี2อย่างนี้นะครับในตู้ Lucky Royale นะครับที่ ยังอยู่นะครับลืมบอกไปกระเป๋าอยู่กี่วันวะเนี่ยกระเป๋าอีก12วันนะครับอีก12วันก็ วันที่เท่าไหร่ วันที่3ไหม ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ไม่เกินวันที่8นะครับกิจกรรมนะครับแล้วก็จะมี แล้วก่อนที่จะเข้าไปดูกิจกรรมนั้นไปรับ ขออนุญาตไปรับเพชรพีกันก่อนนะครับคนดูนะ เพชรฟรีผมอยู่ไหนเอ่ยเพชรพีผมอยู่ไหน นี่ครับ นี่นะครับ รับเพชรแบบสายฟรีนะครับคนดูรับไปเลยครับ นี่ครับโอ้โหได้ตั๋วมาอีก10ใบโอ้โห อย่างคุ้มนะครับได้มาแบบฟรีๆเลยครับคนดู อยู่ดีผมก็ได้ครับ นี่ จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมจะได้อะไรเปิดทั้งหมดเลยครับ3กล่อง นี่โอ้โหได้ตั๋วหมดเลย สุดจัดนะครับเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหของที่เคยได้แล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดู <coughs> ในร้านค้านะครับ กิจกรรมมาวันนี้นะครับอยู่ในร้านค้าทั้งหมดนะครับนี่กิจกรรมของพี่จีนอสของเรานะครับ กิจกรรมแรกเลยนะครับ มี ไข่ไซตามะนะครับคุณดูนะ ที่เอามาขายนะครับนะ จะมีเอามาขายวันนี้นะครับมีชุด ไซเซตไซตามะนะครับคุณดูนี่โอ้โห เสียงดังเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะ นี่ครับ มีชุดของ ไซตามะนะครับโอ้โหยังเท่ครับแล้วก็มี ชุดของ เจนอสสูตรนะครับ นี่เป็นไง อันนี้ผมมีแล้วนะครับแล้วก็มี ทางด้านของไข่นะครับไข่ไซตามะนะครับ แล้วก็จะมี รูปโปรไฟล์นะครับนี่รูปปกหน้าปกหลังเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านเสื้อนะครับ200กว่าเพชรอันนี้ผมลืมบอกราคาน่าจะรู้อยู่นะครับ สำหรับชุดนี้ก็ 1,400 1,500 ไปเลยเติม 1,500 เพชรไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นนี่เราอาจจะไม่ถึงนะ 1,500 นะครับ แต่ตอนนี้ถึง อันนี้ ตอนนี้กิจกรรมสายฟรียังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ รีบๆเลยนะครับเก็บโทเค็นนะครับมารับเอาผมก็ยังไม่ได้นะครับผมก็ยังไม่ได้ แต่ว่า อันนี้อยู่หลายวันอยู่ ยังเหลืออยู่หลายวันอยู่ น่าจะทันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขายอันนี้ก็ขายนะครับ อันนี้ก็299นะครับ สำหรับ ชุดเสื้อยืดไซตามะนะครับนะ แล้วก็จะมี ทางด้านของไอซ์วอลนะครับ <laughs> ไอวอลนะครับไซตามะ399นะครับ อันนี้ผมว่าผมจะซื้อไว้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เพชรผมยังไม่พอนะครับ อันนี้ท่าทางนี้ก็399เหมือนกันนะครับเป็นท่าทาง ของแรเลยทีเดียวนะครับคุณดูนะ แล้วก็จะมีทางด้านของนี่ กระเป๋าของเจนอสนะครับ กระเป๋าเจนอสอันนี้แจกฟรีนะครับหลายๆคนอาจจะได้กันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ AirBot นะครับวันที่23นะครับเข้ามาล็อกอินรับนะครับผมทำคลิปให้ดูมาตลอดนะครับคุณดูนะ หวังว่าท่านผู้ชมอาจจะได้กันแล้วล่ะเนาะนะครับ สำหรับ AirBot ของ วันพันแมนนะครับนะ นี่ AirBot วันพันแมนนะครับ แล้วก็จะมีร่มชูชีพนะครับของ ร่มไซตามะนะครับคุณดูนี่ ดู นี่ ประมาณนี้เลย ก็จะมีของที่หลายคนอยากได้นะครับ นั่นก็คือ นี่ครับหมัดจริงจังนะครับ หมัดจริงจังเป็นของใครเอ่ย ของพี่ไซตามะเราใช่ไหม ใช่ไหมวันพั๊นช์แมนใช่ไหม ประมาณนั้นแหละนะครับนะ อันนี้ก็จะ เอาอันนี้ไม่บอกราคาเลยเหรอ อันนี้มีของที่มีแล้วไม่บอกราคาเหรอ อันนี้ยังบอกเลย แล้วอันนี้บอกราคาไม่ได้เหรอ อันนี้บอกราคาไม่ได้ อันนี้ก็บอกราคาไม่ได้เหรอ มาจริงจัง เดี๋ยวนั่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในหน้านี้ก่อน นี่นะครับ ถ้าอยากรู้เรามาดูหน้านี้เลยว่าจะขายเท่าไหร่ นะครับ เอา999โอ้โห999เพชร ส่วนท่าทางนะครับ599เพชรนะครับ คนดูนะ นี่นะ สองอย่างนี้ตกไป1,500 90 598ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละนะครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดนะสองอย่างนี้ก็แพงแล้ว แล้วก็เสื้อ 1,400 สุดนี้ 1,400 ตกไป 1,500 1,500 ตีไป 3,000 3,700 เอ้ย 3,300 ในชุดนี้ 3,300 นะครับ ในนี้ก็มี 99 99 แล้วก็ 29 แล้วก็ 29 29 29 โอ้ 29 เยอะมาก นะครับ 99 นี่ก็จะมีแค่โปรไฟล์เท่านั้นนะครับ คนดูนะ โปรไฟล์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ <laughs> ส่วนอยากได้ชุดนะครับ ผมแนะนำให้ไปซื้อที่ ร้านค้าแห่งความมืดดีกว่านะครับนะ ถามว่าทำไมเหรอ บางคนอาจจะได้ส่วนลด เยอะนะครับ บางคนอาจจะได้ส่วนลดมากนะครับ บางคนลดถึง 70-80 เลยนะครับ ก็ถูกๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คนที่ ไม่อยากเสียตังค์เยอะมากนะครับนะ ก็ไปซื้อได้ที่นี่เลย นะครับ นี่ เห็นไหม แค่644เพชรนะครับ แต่เราต้องซื้อให้ถึง อันนี้ซื้อให้ถึง700โอ้โห ไม่แพงจังวะ อันนี้ซื้อแค่600ใช่เหรอวะ เกิน แต่ของก็เยอะครับของเยอะจริงๆในนี้นะครับ ก็7วันนะครับเหลือเวลาอีก7วันนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการด้วยนะครับสำหรับ ร้านค้าแห่งความมืดของเรานั่นเองนะครับคุณดู โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมาบอกข่าวสารวันสุดท้ายแล้วนะครับของกิจกรรมวันพั๊นช์แมนนะครับ หรือว่าไชตามะนะครับหรือว่าจีนอสของเรานั่นเองนะครับ เจนอสไชตามะแล้วก็วันพั๊นช์แมนนะครับ หมดแล้วครับรอบสุดท้ายนะครับซื้อทันก็ทันซื้อไม่ทันก็อดนะครับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับ